อีกไหมนะ เดี๋ยวนั่นไป ดู นี่ คิดตังรวมอันนี้ก่อนไหม
เหลือแต่น้ำเลยนะไก่ไม่มีแล้วเนาะ
อ๋อ
โอ้เสียดายอ่ะ
เท่ากับมีปูถุงหนึ่งนะค่ะเจ็บ ค่ะ เนื้อสับกับสตอกุ้ง ค่ะ ค่ะ ตัวสามตัวแล้วก็ ได้อันนี้ตาเอากี่ตัว ตาเดี๋ยว นะอันนี้สามตัวเดี๋ยวตาเดี๋ยวใส่ให้ตาเลย อ่ะ อันนี้
นี่ถอนมาให้ยาย
ได้ ปูกับปลาดุก
ให้ถุงปูถุง ปลาหมึกสี่ ถุงละ200
อันนี้ นะ ปลาดุกกับปูของพี่
เป็นตับใช่ไหมเป็นถุงใช่ไหม
ได้แล้วนั่นน่ะปลากระพง
ต่อแถวให้หน่อย
ปลากระพงขอปลากระพง
เอาจากข้างล่างเลยครับข้างล่างเลย
ปลาหมึกลาบได้
อุ้ย ของบางดำใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ปลามะนัดให้บางดำ นัดให้บางดำ
เอาถุงละ200อ่ะ
204ถุง อันนี้
ไปเลยครับ
60มีกระเทียม
นี่ทอนมาให้ยาย40ตอนนะ ของพี่คนนี้ยังไม่ครบเลย
70 บาท ตัวคะ
เอาสามตัวถุงหนึ่ง
ค่ะสวยค่ะ
สามตัวถุงหนึ่งก็เอาสองตัวถุงหนึ่ง
ค่ะ
เอาอุ้ยปลาตะเพียนขา ตัวละ130
อ่า
เอาปลาหมึกมาค่ะ กุ้งตัวละ70ค่ะ อะไรเปล่า
สามตัว
เอากี่ตัวคะต่อ เขามีไข่พะโล้แล้วก็
นี้นะคะน้ำปลา
มีปลาหมึกค่ะ
ตกลงค่ะ
140
สตอกับปลาหมึกนะ
ปลาหมึกตัวหนึ่ง ตอน306
อันนี้ขอ80 บาทนะ มีแค่แกงจืดนะพี่ เพราะว่าอย่างอื่นมันจะเผ็ดนะ กะเพราเนื้อลาบปลาหมึก70 บาทนะ
ข้าวด้วย
ค่ะ ตักเลยตักเลย ตกลงว่าไง มีพะโล้ที่ไม่เผ็ด นอกนั้นจะเผ็ดหมด อย่ายืนคิดนานมันขวางเขาเดี๋ยวเขาเอาเทศกิจมาจับเอา เออ
ไม่เยอะได้ไงล่ะ
แล้วตกลงคุณจะกินอะไรจ้ะ
เยอะไหมล่ะ
เยอะ
ได้
แล้วก็ผัดสตอพี่
อันนี้ ขอมา60สตอ70นะสตอกับอันนั้น แล้วก็สตอถุงหนึ่งนะ น้ำปลาใส่ให้ลุงที50ใครอ่ะกี้ช่างงบอะไร ปล่อยเข้าไป
เอาเลยนะปลานะเลยนะปลา นะปลาเลย
อันนี้ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ของแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะตัวใหญ่มากอร่อยด้วย
ที่ทาน เหรอ ช่วยไปบอกกรมการค้าภายในทีเข้ามาหาทานอย่างไหนคะที่ให้ถูกกันนี่ เดี๋ยวจะได้ทำ ขอบคุณค่ะ
ใช่
เขาบอกขายแพงค่ะ
กินคนเดียว
เอานั่นสิแกงเนื้อ ยายหมวย กินสิ
อันนี้นะแกงเนื้อ
จ้ะ2 ตัว 100กินดิกินเลย ได้เลยกินเลย มีแกงเนื้อป้าแดง จ้ะ แกงเนื้อถุงหนึ่ง นะ